เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเดินไปตามระเบียงคตครับตรงที่เก่าแล้วก็ตรงระเบียงคตใหม่ ที่ทำเสร็จจากเมื่อมาเมื่อตอน ต้นเดือนพฤษภาจนถึงตอนนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับทำได้เยอะอยู่ ไปเลยครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงคต ตรงข้ามกับลานธรรม ลานธรรมที่เป็น จุดธรรมเทศนา นะครับ เวลามีการมีงานอะไรก็จะมาจัดตรงที่ลานธรรมด้านหน้า กึ่งกลางก็คือออกแบบได้สวยงามมากเลยครับ ตามที่เห็นในรูป ฝั่งโน้นก็จะเป็น ด้านหน้าทางเข้าตรงสะพานนาคราชเพราะว่าตรงนั้นจะมี บริเวณกว้างทำเป็นลานจอดรถได้ฝั่งด้านหน้านะ ด้านหน้าทางขึ้นสะพานเป็นที่ลานจอดรถได้ จอดรถได้หลายคันว่างั้นเถอะนอกนั้นก็จะเป็นที่ชาวบ้าน แล้วก็ที่ของวัดผสมกันก็คือ ถ้าทำเสร็จเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี้ก็คือรถลาน่าจะมาเยอะอยู่ ก็ต้องมีที่จอดรถ รองรับ ก็จะเป็นการกระจายรายได้ไปสำหรับ ผู้คนที่อยู่แถวบริเวณบริเวณบริเวณละแวกใกล้เคียงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พักรีสอร์ทอาหารร้านค้าอะไรต่างๆมากมายที่จะ เพิ่มเติมมาในภายภาคหน้า นะครับ นี่ครับที่เรียกว่าลานธรรมก็คือตรงนี้เวลาจัดงานต่างๆด้านบนนั้นก็จะเป็นหอด้านบนนั้นก็จะเป็นสำหรับที่พระขึ้นไป ธรรมาสน์ธรรมาสน์นั่งเทศนาข้างบนนะครับ อันนี้ระเบียงคตที่ทำเสร็จล่าสุด ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักคนงานแล้วก็พระ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเห็น มองเห็นตรงประตู ที่เรามองขึ้นไปตรง ปราสาทประธาน ที่จะสูงขึ้นไปลดหลั่นกันขึ้นไป ปรางแต่ละยอดนี้ก็จะตรงอยู่ตรงบันไดทางขึ้น ยิ่งยอดเยอะเท่าไหร่ก็จะสวยมากขนาดนั้น คือความสวยอยู่ที่ยอดพระปรางความอลังการนะครับ ของปราสาทหินยุคโบราณเนี่ย ถ้าปรางน้อยๆก็จะเหมือนปราสาทองค์เดียว แต่ก็ลายล้อมอยู่ ขอบขอบหัวมุมสี่ด้าน นี่ครับลานธรรมก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยเพราะว่ามาแต่ก่อนนี้ยังเป็นดินโคลนอยู่ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตกแต่งแกะสลัก เหลือที่เหลือนะครับ อันนี้เป็นหินที่มันแตกยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการปิดหน้าหิน ขัดหน้าหินอีก นี่ครับก็มาถึงประตู ที่เรามองเห็นตรง ปรางหลักปรางประธานนะครับด้านบนเนี่ย เนินดินข้างบนนี้ก็จะเป็นปางประธานนะครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็จะสวยเท่านั้น แต่ขอบขอบนี้ใช้ ใช้การเทปูนนะครับเทปูนนะ เทปูนเสริมเหล็กตามสายตาที่เห็นเนี่ย แล้วก็จะนำหิน มาวางด้านข้าง อันนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะเพราะว่ายุคสมัยมัน พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือ ปูนอะไรมันมีแล้วสมัยก่อนมันไม่มี หรืออาจจะมีอยู่ เราไม่รู้ ก็เป็นไปได้ นี่ครับหิน ก้อนใหญ่ก้อนเล็กก้อนน้อย ที่จะมาเทินขึ้นตรงข้างบนเนี่ยข้างบนที่ผมยืนอยู่เนี่ย เนี่ยครับ เขาก็จะมีการวัดมาแล้วแล้วก็จะมาเทินขึ้นนะครับที่มีเครนอยู่นะครับ ก็จะมีเครนยก ก็จะมีพระกับช่างนะครับมาช่วยกันทำนะครับที่เห็นอยู่ จะซูม บนเดินนั้นก็จะเป็นรถ รถตักกำลังปรับหน้าดินอยู่นะครับปรับหน้าดินให้ลดหลั่นเป็นชั้นขึ้นไป จนถึงพระปรางชั้นบนปางประธาน คือตามภาพที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น เนินดินสี่เหลี่ยมนะครับ เนินกองดินสี่เหลี่ยม ขวามือนี้ก็จะเป็นพระปรางนี่นะครับ หัวมุมตรงหัวมุมแล้วก็จะเป็นปราง หนึ่ง สองตรงกลาง สามริมก็คือสาม ฝั่งละสามมางั้นเถอะ สามสี่สิบสองก็เป็นสิบสองปรางนะครับโดยรอบ โดยรอบเนินดินนี้ก็จะมีสิบสองปรางโดยรอบแล้วก็ชั้นบนอีกปรางใหญ่ เพราะว่ารอบนอกนี้ก็จะสามเหมือนกัน สามสี่สิบสองก็เป็นสิบสอง สิบสองสองยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปราง ไม่รวมกับ ด้านหน้าทางขึ้น จะมีการติดป้ายนะครับอันตรายห้ามเข้า เราก็จะถ่ายอยู่รอบนอกนะครับ อยู่บริเวณรอบนอก ฝุ่นเยอะมากครับเดี๋ยวจะเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง ไม่ได้เอาผ้าปิดจมูกมา เดี๋ยวอ้อมไปอีกด้านหนึ่งครับ